ผลงานหัวแบกเฮดบัตนะครับ
เฮดบัก
เฮดบักเฮดบัก
ตายแล้ว โอ้โห นี่โอ้โห
หายแล้ว โอ้ย
ไอ้ย
โอ้โหยกไม่ขึ้น โอ้มีตายด้วยอ่ะ อย่าถ่ายใกล้
เสียดายว่ะ
อุ้ยถุงมือใครอ่ะ
ไม่ใช่ถุงมือมันเป็นซองใส่รอกอะ
ดูดิ นี่ ผลงานเฮดบักกันเนี่ย ความหมานได้เริ่มต้นแล้วถ้าคุณซื้อไป
โนนอีก3นะคะ
เดี๋ยวค่อยหาปลาให้ แม่ลงเอ็ม อันนี้หาตังค์ก่อน
<laughs> เชโด
โอ้โห
ประมาณ
ไม่รู้ว่ะ
10 กว่า
หยุดคลิปไว้ก่อน
แต่แล้วจะปลาจะยิงปลานู้นป่ะ
20
20 โล
22กิโลสองคน ดูปลา และดูปลาเขา เต็มหลุม อันนี้ของน้า เขาแค่3 คนเองนะเขาตกกัน3 คนเขาได้เท่านี้นี่แล้วดูเราสองคนที่อายเลยอ่ะ น้าไปยืนตรงไหนมาเนี่ย
ไหนบอก
โอ้โหท้ายบ่อกัดดีมาก22 กิโล
แล้วเหลือ20
หักแล้วหักแล้วประมาณนั้น20 โล อันนี้เราขายปลานะครับก็เขา คัดไซส์ นี่คัดไซส์ปลา ตุยไปสองแล้วนี่ ตุยง่ายจริงๆ3ครับ นี้ใหญ่ อันนี้ปลาใหญ่
นี่ปลาใหญ่นี่ปลารวมนะพี่
ครับผม
13เหลือ10 โล
13 13เหลือ10
นี่ปลาใหญ่10 โล
โอ้ย48 กิโล เอาเรื่อง
7 โลเหลือ4
7เหลือ4
นี่เอากลับนะพี่กลับตรงอะไร
อันนี้เอากลับ
ครับผม
ได้ โอเค เขากลับเมื่อกี้นี้ได้10บวก4 14 กิโล14 กิโล หักหลัวออก แล้วก็หักตัวตายออก แต่ปลามันเพิ่งตายนะมันก็ทำกินได้ง่ายอร่อยอยู่แหละพอได้อยู่
เดี๋ยว
1,360
นะ
ขาดทุนหน่อยขาดทุนหน่อย
อันนี้ใหญ่ 7 โล
ขาดทุนหน่อยนึงโอ้ยกำไร
ใหญ่ 10 โล
ตกปลาช่อนไม่เคยเจออย่างนี้เลยบ่อนี่แหละอันนี้ตึงมือจังเลยโอ้โหเดี๋ยวตึงเดี๋ยวตึงโอ้โหเอาเรื่อง รอบหน้าให้มาแล้วเสียอุปกรณ์หมด
รวม8 โล
ที่ผลงานหัวแบกเฮดบักนะครับนี่ ใช้ไปแล้วนะครับ ดูดิขายปลาไปแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้เงิน ขายปลาไปแล้วรอบหนึ่งนี่ ยังเหลือปลาไปกินอีก ยังเหลือปลาไปกินอีกอ่ะ ทริปนี้ปวดแขนเลยโอ้นี่ตัวนึงนี่
โอ้ เยอะเกิน
โอ้โห ปวดแขนเลยเกิ
ลุงเฮไม่เอาไปอีก
น
ไม่มีคนกินหรอก
30ตัว 30 ตัววันนี้3 คน30 ตัวได้อยู่